เธอคือเทวดาเทวดา
เดี๋ยวน้องนั่งตรงนี้เลย
แล้วน้องสำรวมนั่งตรงไหนครับผู้กำกับเอาเอาเอาตรงนี้ละกันค่ะ เล็กๆแคบๆไม่สะดุดตาเท่าไหร่ในฐานะเมียคนเล็ก
โอ้พี่นั่นน่ะสะดุดตาที่สุดแล้วลงมาเลย
อืม ไม่ลงกลัวฉันเด่นเกินหน้าเกินตาแกละสิ
โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ฉันก็เหมือนกันค่ะ
เอองั้นงั้นไหนๆก็มีเป็ดปักกิ่งกับหมูหันแล้วผม อ้วก็อยากให้คงรู้เนี่ยเห็นอ้วชักๆเหมือนกันฮะ
โอ้ยลงมาเลย นี่ ไปเรียกพี่นกชัดชัยมาบรีฟหน่อยดิ
แย่แล้วค่ะแย่แล้วแย่แล้วค่ะแย่แล้ว พี่นกชัดชัยอาหารเป็นพิษท้องเสียเข้าโรงพยาบาลค่ะ
เอาอีกแล้วเว้ยเว้ย
ไล่แม่ครัวออกไปเลยไหมคะ
ไล่ทำอย่างอื่นเลย
เฮ้ยแต่ได้เมียผู้กำกับนะ
คุยเอง หาเบอร์ร้านทีวีเจอหรือยัง
เจอแล้วครับเสีย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยใช่เมื่อไหร่นี่นำบัตรร้านขายกีสติงเฮ้ยจะเย้ยไม่ว่ากวงเคยซื้อให้ซูชิใส่อยู่
โอ้โหแล้วจะทำยังไงอ่ะที่ร้านก็ไม่มีเบอร์แล้วด้วยอ่ะเอ้ย
เจอแล้ว
จริงเปล่า
<laughs> นี่ไงเบอร์น้องน้ำอ้อยคอยพี่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงศูนย์แปดศูนย์
ไอ้อันนี้ห้ามอ่านออกอากาศด้วย
อ่าอ่าไอ้สมองกวงมีของดีแล้วแม้เป็นคนเดียวได้ไงอ่ะเอามาจดเบอร์ก่อนสิ
เฮ้ยได้ไงให้ฉันจดก่อน
เอาดูก่อนเนี่ยน้ำอ้อยอะไร
ขาประจำ
เฮ้ยภารกิจด่วนก็คือหาเบอร์ร้านทีวีให้เจอเรียกช่างมาซ่อมไม่ใช่แย่งเบอร์โทรหญิง
แย่งเบอร์หญิงได้ แล้วที่สุด
ชั่วตัวพ่อเลยโอ้โห
เร็วชั่วตรงไหนไม่ทราบน้องเขาขายน้ำอ้อยคั้นไว้สดสดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอันนี้นะถือว่าเป็นของกวงคนเดียวควรส่งเสริมเป็นอย่างยิ่งเขาอาชีพบริสุทธิ์ด้วย
เฮ้ยเทวดาอยากดูมงกุฎดอกส้มสามมิติถ้าหาร้านทีวีไม่เจอเนี่ยนะก็ไปตามไปถึงที่เลยสิ
เอางี้ในเมื่อหาเบอร์ร้านไม่เจอ เดี๋ยวไปหาช่างที่ร้านเอง
เออ mega clever ฉลาดสุด
ๆเออว่าแต่ว่าร้านอยู่ที่ไหนจะได้ตามช่างถูก
กวางโจว
อ๋อเมืองจีนเฮ้ย
ใจเย็นๆนะคะพ่วงกับเดี๋ยวก็มีทางออกค่ะ
ไม่ต้องรอเดี๋ยวหรอกตอนนี้ก็ออกได้ผมจะบอกให้พุ่มกับเดินตรงไปเลยนะครับจากนั้นให้เลี้ยวซ้ายพอเลี้ยวซ้ายเสร็จให้มองทางขวาเปิดประตูแล้วออกได้เลย ก็อยากให้อารมณ์ดี อ่ะอ่ะอ่ะ อยากให้อารมณ์ดีครับไม่ได้อยากให้บ้า
เป็นใครก็บ้างั้นนะเว้ย วันนี้มันเป็นอะไรวะถึงได้ซวย
อุ้ยสงสัยโดนหวยกิน ซื้อไปเยอะสิท่าพี่ซื้อเลขอะไรอะคะ
สำรวม
เอ่อเอาเอางี้ไหมคะ คุณผู้กำกับเขาเล่นเองเลยคะ เล่นเองกำกับเอง ใครๆเขาก็ทำกันนะคะ
อ๋อเหรอแล้วเป็นไงอ่ะ
เจ๊งทุกเรื่อง
เอาเอาเอางี้ไหมคะ เอางี้ไหมคะ คือเอ่อเรามาบำบัดอารมณ์ด้วยการผ่อนคลายลมหายใจดีไหมคะ มาทำพร้อมกันนะ อ่ะ หายใจเข้า หายใจออก หยุดหายใจ
มันก็ตายสิคุณ
ค่ะผู้กำกับอย่าเพิ่งตายค่ะ ได้คนมาเป็นเจ้าสัวแล้วค่ะ เชิญค่ะ
ถูกจองจำไว้ด้วยกลองทองเขาครอบครองแค่เพียงร่างกาย
จอร์จจะไปเมืองจีน
เฮ้ยว่าไปเอง
เฮ้ย อย่าเลย
ทำไมอ่ะ
จอร์จยอมเหนื่อยแทนทุกคน
ไม่ต้องเลยอันนี้กวงขอไปเอง
โอ้โหอย่าเลย จอบยอมเสียสละแทนทุกคน
พวกเราไปเอง
เฮ้ยอย่าเลย จอร์จอยากไปเที่ยวแทนทุกคน
เหมือนพวกเราเลย
เชียงพวงจอร์จโกตันฉันไปสำรวจมาแล้วที่ทีวีเปิดไม่ได้เพราะว่ามันไม่ได้เสียบปลั๊ก
ฮะใครอยากได้หมาปลั๊กเฮ้ยเดี๋ยวไปจอร์จไปเมืองจีนเดี๋ยวจอร์จซื้อมาฝาก
มันเคยฟังกันบ้างไหมเนี่ยฮะแล้วไปเมืองจีนเนี่ยใครจะจ่ายตั๋วเครื่องบิน
เฮ้ยแล้วใครออก
ค่าเครื่องบิน
นี่ไงโกตันเลยโกตันออกเลยให้จอร์จไปเมืองจีน
จะบ้าแล้วก็สมองกวงออกให้วัวไปต่างหาก
มึงอะไรออกไอ้จอร์จแต่กวงไปเอง
เรื่องอะไร
เลิกเถียงกันแล้วก็ใช้สติได้แล้ว
เอ๊ะแต่ว่าว่าตอนที่มาส่งทีวีเนี่ยนะว่าก็ตรวจเช็คดูแล้วดีแล้วนี่นะ
โอ้โหอันนี้กวงขอยืนยันเว้ยคนส่งมันวางเครื่องปุ๊บเสียบปลั๊กปั๊บกดปุ่มปุ๊บเฮเวติดปั๊บ
อ่าพอทีวีติดปุ๊บนี่ก็ปิดเครื่องปั๊บปิดเครื่องปั๊บนี่จะถอดปลั๊กปุ๊บพอถอดปลั๊กปุ๊บก็เซ็นรับปั๊บ
เออพอเราจะเอาแว่นสามมิติใส่ดูแล้วกดปุ๊บมันก็ไม่ติดปั๊บ
หรือว่าเราไม่ได้เสียบปลั๊กปั๊บวะ
เฮ้ย
ฟังนะครับ เจ้าสัวเนี่ยพาบรรดาเมียเมียเนี่ยมานั่งกินโต๊ะแชร์ที่ร้านของหลินปิง ซึ่งหลินปิงเนี่ยก็เล่นแชร์ด้วยเหมือนกัน เข้าใจนะครับ
ค่ะ ไม่เข้าใจค่ะหลินปิงไม่เคยเล่นแชร์ค่ะ
อ่าผู้ครับคือคือคือยังเด็กอยู่ไม่ค่อยเข้าใจเดี๋ยวผมอธิบายเอง นี่เวลาผู้ใหญ่เขาพูดอะไรเนี่ยเขาใจไปก่อน
โอเค นี่ นายจะบ้าหรือไงทำตัวเป็นมนุษย์แบบเนี้ยไม่ผิดกฎหรือไงฮะ
อืมกลัวว่าผมจะโดนลงโทษหรือว่ากลัวว่าผมจะเล่นดีกว่าแล้วดังกว่าคุณล่ะครับ
หลงตัวเองไม่เลิกเลยนะ
อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเล่นไม่ซื่อนะใช้อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์น่ะ
ใช่แล้วไงมีอะไรปะ
มีสิไปดูนะฮะ นะฮะสวน
แต่ว่าเจ้าสัวเนี่ยจับได้ว่ามีคนโกงแอบเล่นสองมือทั้งทั้งที่มีกฎอยู่แล้วว่าให้เล่นได้แค่คนละมือเดียว
โอ้ยเร็วจริงๆ
ดังนั้นเจ้าสัวก็เลยแอบมาสืบดูว่าใครเป็นคนโกงเข้าใจใช่ไหม
หลินปิงก็ยังคงไม่เข้าใจอะค่ะเพราะหลินปิงไม่เคยเล่นแชร์
แป๊บนึงครับเมื่อกี้คงพูดไม่ค่อยเคลียร์นี่มีของมาให้เนี่ยมานี่ มีของมาให้
โอ้ย โอเคเข้าใจก็ได้
พร้อมเตรียมพร้อม
เลยอะ
นับห้า
หก
เจ็ดแปด
เก้า เดี๋ยวนับเอง นับสี่
ห้า
สี่ สามสอง action
เจ้าสัวเจ้าสัวนี่จะบ้าหรือเปล่าฮะนี่หรือพาวัวมากินโต๊ะแชร์อะไรแบบเนี้ยฮะทั้งเหม็นทั้งสกปรกนะฮะทั้งคนทั้งร้านเลยอ่ะ
โอ้ย คุณพีมา เล่นผิดคิวอย่างนี้ได้ไงคุณผู้กำกับคะยังไม่ถึงคิวเขาพูดเลยค่ะเขาพูดไปแล้วค่ะ
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดา